อังคนางค์ คุณไชย เกิดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2499 ที่บ้านเลขที่ 152 หมู่ที่ 8 บ้านโคกสารเทิง ตำบลโคกสาร อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ บิดามารดามีอาชีพทำไร่ทำนา มีพี่น้องด้วยกันรวม 7 คน คนสุดท้ายคือ อังคนางค์ คุณไชย สมรสกับนายอำนวย สิริมณี ปัจจุบันข้าราชการบำนาญ สังกัดกระทรวงมหาดไทย อังคนางค์ คุณไชย ได้เข้าเรียนในชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านโคกสารเทิง ตำบลโคกสาร อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยสอบไล่ได้เป็นที่ 1 ของทุกชั้นเรียน ไม่ได้เรียนต่อ เนื่องจากสภาพครอบครัวยากจน บิดามารดามีบุตรหลายคน ในวัยเรียนชั้นประถมศึกษา ไม่มีรองเท้าใส่ไปโรงเรียน มีเสื้อผ้าชุดเก่าชุดเดียว ใส่ไปโรงเรียน สมุดดินสอ อุปกรณ์การเรียน ต้องแสดงหมอลำ หรือร้องเพลง เพื่อแลกอุปกรณ์การเรียนจากครู อาจารย์ ในวัยเด็กชอบไปนั่งฟังวิทยุจากบ้านที่เขามีวิทยุ โดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งหมอลำ มีโอกาสก็จะไปสมัครร้องเพลงตามงานวัด งานเทศกาลต่างๆ ตามหมู่บ้าน ตำบลต่างๆ โดยได้รับรางวัลชนะเลิศแทบทุกครั้ง แต่ก็ไม่ทิ้งการเรียนโดยสิ้นเชิง ได้ไปสมัครเรียนที่ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ จนจบหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือมัธยมศึกษาปีที่ 6